ก็อยากจะมาแบ่งปัน ตั้งชื่อว่า ความต้องการ หรือ ว่าความ ทะยานอยาก นะครับโอเคอีกทีเนาะ ความต้องการหรือว่าความทะยานอยากประมาณนี้นะครับโอเคเอาหลักๆใน ข้อความแบ่งปันเนี่ยก็มีช่วงหน้าคือความต้องการ กับช่วงหลังเนี่ยคือความทะยานอยาก คราวนี้ความอยากหรือความต้องการหรือทะยาน มันแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ได้เป็นครูภาษาไทยนะครับแต่คราวนี้เราเอาผมขออนุญาตตีความตาม ประสบการณ์ตามความเข้าใจของผมเองแล้วกันนะฮะคิดถึงสมัยก่อนเลยเนอะที่ดูภาษาไทยวันละคำ โอเคแต่ก็คงไม่ได้เกี่ยวกันนักนะฮะมันเป็นความแค่ เราจะพูดกันอยู่บ่อยๆว่าความต้องการนั่นต้องการนี่มันเหมาะสมตรงกันกับเหตุการณ์ปัจจุบันไหมหรือมันสมควรกับสังคมไหมหรือกับเราไหมนะครับอันนั้นก็คือความ ต้องการแต่คราวนี้ไอ้ความทะยานอยากหรือความอยากเนี่ย มัน มาเสริมเติมทับลงไปให้มันดูยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าหรือให้มันมากเกินไปเกินความจำเป็นหรือไม่นะครับถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีแยกคำว่า want คำว่า need ตามหนังสือ how to อะไรหลายๆอย่างนะครับประมาณนั้นก็เลยจะเอามาแชร์แบ่งปันกันคราวนี้ เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็แน่นอนมาจากสังคมรอบตัวนะครับที่เรามองไปฟังข่าวดูไปแล้วก็เอ๊ะไอ้นั้นเขาก็มีความต้องการอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้นเองนะเรียบง่ายอยู่สุขสบายดีกับอันนี้มีความทะยานอยากมีความอยากนั่นอยากนี่มากไปจนครอบงำจิตใจทำให้อาจจะไปถึงคนอื่นเดือดร้อนอย่างเช่นการคอร์รัปชันอย่างเช่นการ บูลลี่กันหรือมาอะไรนู่นนี่นั่นกันอะไรต่างๆนานานะครับก็เลยอยากจะมาแยกแล้วก็พอวนดูสังคมวนไปวนมาก็มาสะท้อนตัวเองว่าเฮ้ยเราก็เป็นระยะระยะนะเดี๋ยววิ่งวิ่งเอ๊ะอยากได้รองเท้าใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกเอ๊ะอยากแต่งตัวใหม่อีกแล้วพอระหว่างที่ขับรถไปเห็นรถสวนผ่านมารถสวยเอ้ยรถไฟฟ้าอยากได้อีกแล้วและยิ่งบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์แล้วอันนี้ก็ขายไปหลายปีก็อยากได้คือถ้าเกิดดูในโซเชียลหรือดูในไลน์กลุ่มที่เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์เนี่ยดูทีไรขึ้นทุกทีนะครับและยิ่งเขานัดแนะกันไปนู่นไปนี่เราก็อยากจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยมาทบทวนว่าไอ้เนี่ยคือความต้องการหรือความทะยานอยากกันแน่บางทีก็แยกแยะไม่ออกมันปนเปไปแต่คราวนี้เวลามาเล่ามาแบ่งปันกันผมก็เลยอยากจะแบ่งออกเป็นพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานก็คือปัจจัย4แล้วกันเนาะแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก2ซึ่งไอ้2เนี่ยที่เพิ่มมาเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นปัจจัยที่เพิ่มขึ้นมานานพอสมควรแล้วแล้วก็คนให้ความสำคัญกัน มากถึงมากๆๆๆๆเลยนะฮะก็คือเอาเป็น5ปัจจัย5คือโทรศัพท์และยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยมี QR code มีการทำธุรกรรมมากขึ้นเรื่อยๆทางโทรศัพท์แล้วไม่ว่าจะเป็น10,000 บาทดิจิทัลเนี่ยก็ต้องใช้โทรศัพท์มันจะสะดวกแต่เขาก็หา solution อื่นในการใช้อย่างเช่นบัตรประชาชนด้วยนะครับไม่ต้องห่วงตรงนั้นด้วยแต่ว่ามันก็มีความสำคัญมากต่อมาก็คือรถยานพาหนะรถเพิ่มทุกวันแก้ปัญหาจราจรติดไม่ได้เพราะว่าเขาเอาระยะทางรถมาต่อกันยาวกว่าเส้นทางที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะเติมเต็มในเรื่อง การจราจร สาธารณะรถเมล์รถไฟอะไรยัดเข้าไปให้เขามาแบ่งการใช้บ้างไม่ใช้รถแต่มันก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยโอเคคราวนี้กลับมานะครับเรื่องความต้องการหรือความทะยานอยากเนี่ยอย่างเช่นเรื่องอาหารอย่างเงี้ยถ้าเรากินอยู่ง่ายๆเราไม่ต้องพูดเนาะ น้ำพริกอะไรก็กินอยู่ได้แล้วถ้ามีผักหน่อยมีเนื้อปลานิดเนื้อไก่นิดอะไรอย่างเงี้ยให้มันครบ5หมู่ไปมันก็โอเคแต่วันนี้ไปเรื่องโอมากาเสะไปเรื่องทานดีกินดีอยู่สบายอย่าเพิ่งเรื่องอยู่เอาเรื่องกินก่อนต้องไปกินที่นู่นที่นี่นะฮะผมก็โอเคนะผมคิดว่า enjoy eating หรือของขวัญสำหรับชีวิตอย่างหนึ่งคือการกินก็สนับสนุนอยู่นะครับว่าการกินเป็นความสุขชนิดหนึ่งก็กินได้แต่ถ้าเราจะทำอย่างนั้นทุกวันมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นก็เรากินธรรมดาอยู่แบบกินสบายๆกินตามความต้องการของร่างกายปกติแล้วอาทิตย์ละมื้อเดือนละมื้อก็ได้ไปหาอะไรพิเศษกินมันก็จะโอเคกับชีวิตต่อมาเรื่องเครื่องนุ่งห่มอย่างปีหนึ่งที่ผ่านมาผมก็ซื้อเสื้อยืดยืดเปล่าครบทุกสีวันเลยนะมีเพิ่มเติมมาอีกก็ใส่ก็เอ๊ะสบายดีนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากวันจันทร์สี เหลืองวันอังคารสีชมพูใส่ใส่ใส่ไปมันก็ไม่ต้องคิดรู้แล้วทำไมมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรืออีลอนมัสก์หรือว่าคนหลายคนถึงชอบแบบนี้แต่ว่าเวลาออกงานทีก็ต้องมีใส่สูทไปเที่ยวต่างประเทศทีก็มีช็อปชุดใหม่มีแต่งชุดใหม่บ้างมันก็เป็นสีสันมันก็โอเคต่อไปเรื่องที่พักอาศัยนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันบางคนต้องการซื้อบ้านใหญ่โตนะครับหรืออันนี้ต้องไปแยกเนาะระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินว่าไอ้บ้านเนี่ยมันคืออะไรอันนี้ผมก็ยังไม่ก้าวล่วงในวันนี้ก่อนนะฮะต้องไปแยกดูว่าไอ้ทรัพย์สินจากบ้านเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือมันคือหนี้สินกันแน่ที่ผูกรั้งเราไว้เอาเป็นว่าคุณจะอยู่ยังไงก็ได้นะในความคิดของผมแค่มันเป็นที่พักอาศัยที่สะอาดปลอดภัยอบอุ่นคุณนอนหลับสบายนะครับเราอย่าไปยึดโยงกับความมั่นคงอะไรมากขอให้เรามีที่พักให้เรามีเหมือนกับว่าทำงานและชาร์จแบตมีที่ชาร์จแบตก็น่าจะพอเพียงแต่ไอ้การที่จะไปดูนอน5ดาวบ้าง6ดาวบ้าง ยามไปต่างประเทศหรือยามไปเที่ยวก็โอเคนะหรือไปพักผ่อนประจำปีละปีครั้ง2ครั้งที่จะไปหาที่อยู่ที่มันแตกต่างสบายก็ดีนะครับต่อไปอะไรอีกยารักษาโรคอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เคยเล่าแล้วไอ้เรื่อง โรงพยาบาล พาณิชย์ที่แบบว่าเห็นแต่เงินไม่ได้ว่าเนาะเอาเป็นโรงพยาบาลที่ดีก็มีนะที่เขาเป็นเอกชนที่ดีนะฮะแต่ที่ไม่มีน่ารักก็เยอะนะไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็โอเคนะไปแบบมีคนบริการดีกว่า สถานที่ดีกว่าสะอาดกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มุ่งหมายสำคัญในการรักษาโรคของเราก็คือให้โรคเราหายบางทีเราเลือกได้เราก็เลือกแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เราก็อย่าไปซีเรียสเราก็รักษาตามสิทธิ์ที่เรามีผมยืนยันนะที่ผมไปใช้สิทธิ์เนี่ยมันดีมากๆแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกใกล้บ้านซึ่งพยาบาลคุณหมอน่ารักมากฟรีตลอดพอเขารักษาไม่ไหวเขาก็ส่งไปให้โรงพยาบาลรัฐอยู่นี้โรงพยาบาลรัฐก็มีเขาเรียก Service Mind ที่ดีขึ้นเยอะแล้วก็ ไปใช้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะผมคิดอย่างนั้นนะ ไอ้เรื่องถ้าคุณมีตังค์จะจ่ายโรงพยาบาลเอกชนแล้วคุณเชื่อว่ายามันดีกว่าหรืออะไรสบายใจก็ทำแต่ถ้ามันไม่มีก็อย่าไปดิ้นรนมากเราไปเอกชนก็โอเคแล้วอันนี้ก็คือ4ปัจจัยที่นี่คือความต้องการธรรมดาหรือความทะยานอยากที่เราแยกแยะให้ดีนะแล้วก็5-6ก็คือโทรศัพท์มือถือหรือรถยนต์มันก็จำเป็นอยู่แต่ถ้าเรามีใช้พอประมาณ มีใช้แล้วก็คงไม่ต้องไป up level รุ่นทุกวันไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นมากนะครับมันก็จะเหนื่อยประมาณนี้ก่อนวันนี้รู้สึกจะนานนะเยอะ cool down นานไปหน่อยก็สุดท้ายนะฮะก็ขอให้อยู่กับความต้องการที่เหมาะสม พอดีกับเราพอดีกับคนใกล้ชิดนะครับไอ้ความทะยานอยากมากเนี่ยมันกดทับความรู้สึกที่จะทำให้เรารู้สึกด้อยอยู่ตลอดแล้วก็เป็นทุกข์นะครับก็ไม่สนับสนุนแล้วกันผมเองก็ยังมีความทะยานอยากอยู่เรื่อยๆพูดไปก็ขึ้นไปนะครับในความอยากหลายเรื่องนะแต่ว่าพยายามกดข่มไว้แล้วเราก็จะชินถ้าเราไม่ไปคิดถึงมันมากมันก็จะค่อยๆคลายไปแต่ถ้าเราคิดเราก็ทำความเข้าใจเนาะว่าเราอยากได้มันมีโอกาสทำได้ก็ทำแต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับก็ขอให้ มีความสุขกับวันธรรมดาวันหนึ่งวันนี้ กันได้อย่างดีนะครับ